นะครับก้มตัว
รัดต้นขาก็ตัดต้นขานะ
เห็นไหม ลงเวลาอย่าไปสายขึ้นทุกที ห่วงล็อกอยู่ด้านนอกไหม นะครับห่วงล็อกอยู่ด้านนอก ข้อเท้าขึ้นไปเป็นศอกเลย นะครับข้อเท้าปรับแค่นี้นะข้อเท้า รับแค่นี้พอด้านนี้ตัดนี่นะ รับสูงตัดสูง ชายล่างขึ้นไปแหลมๆขึ้นไปเลย ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ได้ยัง แต่ยังไงทิศพับผ้า ไม่ส่งสร้างเดียวเรา สองพับอีกครั้งหนึ่ง มันเริ่มใกล้ความจริงแล้วนะครับ สองครั้งแล้ว ได้ยัง นี่ไปช้าสุดแล้วนะเวลาเราพอมี ต่อไปพับอีกครั้งหนึ่งพับสามครั้งนะครับ พับสามครั้งพับผ้าสามครั้งนะ มันจะได้ภาพประมาณนี้นะภาพประมาณนี้นะครับ ได้ไหม ได้แล้วนะเดี๋ยวเพิ่งจับไม้ เราจะแบ่งผ้าเป็น3ส่วนนะครับ แบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้นะครับ เห็นไหม ให้ด้านสั้นอยู่ด้านนอก ไอ้ผ้าจะด้านใน นะมันจะไม่เข้าทรงอะไรมันจะแตกอะไรแหงมันเรื่องปกตินะครับไม่ต้องสนใจมัน เราจะทำเป็นเงื่อนกระตุกอ่ะ เห็นไหม จับแล้วก็สอดอ่ะจับแล้วก็สอดธรรมดาเนี่ย สอดให้มันกระตุกได้อ่ะ กระตุกได้คือแบบนี้นะครับถ้ามัดเป็นกระจุกเนี้ยนะ กระตุกได้คือลักษณะนี้ นะ จับแล้วก็สอดเนี่ยจับแม่หมุนมาแล้วก็สอดไปแค่นี้เองก็ได้แล้วเนี่ย ถ้าเป็นห่วงเนี่ยได้แล้วห่วง เห็นไหม เห็นไหมครับได้ไหมได้ไหม ได้ห่วงยัง ได้ห่วงยัง สอดตรงกลาง สอดตรงกลางแล้วดึงปลายด้านสั้นนะ ดึงปลายด้านสั้น นะ ให้ตัวนี้ประมาณคืบกว่าเกือบศอกเห็นไหมครับ ดึงลักษณะเนี้ยนะตัวเนี้ย ประมาณคืบกว่าเกือบศอกนะ หลังจากที่เราทำตัวนี้แล้วนะ ตัวเนี้ยได้ Tourniquets แล้ว แต่ใช้งานได้ยัง เพราะฉะนั้นตั้งเข่าขึ้นมา <coughs> ตั้งเข่าขวาขึ้นมาครับโอ้โหหิน การ เราจะทำ Tourniquets นะครับ <coughs> จับอย่างเงี้ย นะให้ไม้อยู่ด้านนอกสมมติว่าขาที่เข่า นะครับ ให้ไม้อยู่ด้านนอก นอกหน้าขานะ ไม่เกี่ยวกับสามเหลี่ยมนี้ไม่เกี่ยวกับด้านสั้นนะให้ด้านสั้นอยู่ด้านนอก นะครับด้านสั้นด้านนอกอันนี้สั้นไปโอเค เสร็จ ได้ยัง จับแบบนี้นะปุ๊บ ให้ เอาผ้าลอดขาขึ้นมา ให้อยู่ ด้านบนใต้ไม้เหนือผ้าด้านบนใต้ไม้ หักคอไก่ลงมาข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วลอดขาอีกรอบนึง อย่างเงี้ยมันจะได้ลักษณะนี้นะ ตัวนี้ หักลงมาลักษณะนี้นะแล้วก็ลอดขาไปได้ไหมครับ ได้นะไม่ได้ยกมือนะครับ ทีนี้ เราจะเอาปลายด้านสั้น เห็นไหมครับเห็นปลายด้านสั้นไหม มามัด กับปลายที่เราลากขึ้นมาเมื่อกี้นะครับห่างไกลประมาณ1ฝ่ามือ นะ
เอาไม้ออกไงไม้ออก
อย่าให้ผ้าด้านสั้นทับไม้นะไม่ให้ทับไม้นะครับ อย่างเงี้ยนะ มัดให้แน่นเลยมัดล็อกไปเลยนะครับมัดล็อกตายไปเลย เสร็จ ทีนี้ ได้ละ ได้ Tourniquets ได้ตัวขันได้คลิปล็อกแล้ว เราจะทำเป็นห่วงล็อกทีนี้ห่วงล็อกก็มัด ปลายให้เป็นให้เท่าประมาณไม้เนี่ยที่ไม้สอดได้เนี่ย นะครับ มัดเป็นห่วงเรื่อยๆเราจะทำห่วงสามเหลี่ยมอ่ะ เห็นไหม มัดไปเลยมัดเงื่อนตายไปเลยนะ เสร็จ ได้ Tourniquets แล้ว ได้ยัง เนี่ยห่างประมาณนี้นะครับ พอได้เสร็จใครทันไหมทันไหมครับไม่ทันยกมือนะ ยกนิดนึงนะครับเพื่อจะให้มันลังมาจากข้างล่าง นะแต่ถ้าเราหมุนอย่างนี้เลยก็ได้ไหมหมุนได้แต่มันจะกินเนื้อเราเพราะฉะนั้น พอเนื้อเราย่นเนี่ยมันจะไม่ห้ามเลือดได้ไม่ดีพอเพราะว่าเส้นเลือดเราจะสอดอยู่ตามนั้น นะครับยกไม้ขึ้นมาแล้วก็หมุนยกหมุนนะครับ ยกหมุน นะ ยกหมุนจนเลือดหยุดไหลนะ ถ้ายกแล้วหมุนเราจะรู้สึกว่ามันจะรับมาจากข้างล่าง เห็นไหมสังเกตไหมมันจะรับมาจากข้างล่างขาเรานะครับ พอเลือดหยุดไหล เสียบไปในที่เราทำไว้เนี่ย ห่วงที่เราทำไว้อะ เห็นไหมครับเนี่ยได้แล้ว ประมาณนี้ ได้ยัง ได้ยังใครมีผ้าที่บ้านลองดูนะ ไม้พวกนี้หาไม้ไหนก็ได้ไม้ข้างทางแหละหักเอา ได้ไหม นี่คืออะไรวะเนี่ย
ทำไมมันพันนุ่มอุ้มอย่างเลยนะ ฮะ
วันนี้พิเศษหน่อยสล็อต
ไอ้นี่มันเอาหนังยางมัดใช่ไหมเนี่ย
จากไหนวะเนี่ย เนี่ยไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะ คือเหนือผ้าก็ไม่คือเหนือผ้าตัวนี้ใต้ไม้ตัวนี้นะปุ๊บหักคอ
ย้ำ
โอเค
เสียบเข้าไป
นี้
แล้วก็ดันเข้ามาดันเข้ามาดันเข้ามาอีกนั่นแหละ
นะ แล้วก็มัด
โอเคไหมตึงไหม
ห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือ มัดเงื่อนตายไปเลย